คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ได้ความรับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับแอดมินคิมพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยนอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับที่ 9 นะครับผม มกราคมพศ 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ6นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี 01 02 04 07สำหรับ6จะมี 06 61 62 และก็ 69 นะครับสายรูดสายวิ่งก็วิ่งนะครับเพื่อความชัวร์3ตัวเด่นนะครับก็คือ 064 นะครับ690 นะครับ108 นะครับ803 นะครับ263สำหรับเบิ้ลจะมี 11 00 88 699 นะกันให้ 5 คู่ระวังเบิ้ลด้วยนะครับวันพฤหัสสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ